ไอวี่ครับไอวี่ไอวี่ไอวี่อย่าทำอย่างนี้กับพี่เลยนะครับพี่ทำอะไรผิดตรงไหนไอวี่บอกพี่มาได้เลยนะครับ พี่พร้อมจะปรับปรุงตัวเอง
พี่ตั้น คือพี่ตั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะแต่ว่าไอหมด passion เอง
ฮะ What passion What happened
โอ้ยพี่ตั้นปล่อย
ไม่ พี่ไม่ปล่อย พี่ขาดไอไม่ได้ พี่รักไอ พี่อยากแต่งงานกับไอ พี่อยากมีลูกกับไอเยอะๆพี่อยากสร้างครอบครัวกับไอครับ
โอ้ยพี่ตั้นทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ ปล่อย ไอพี่ตั้น จะไม่ปล่อยใช่ไหม
ไอ นี่คือไอกับพี่เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร น้องไอจะเรียกพี่ว่าไอ้ชั่วตั้นไอ้เลวตั้นไอ้เบี้ยตั้น พี่ก็จะไม่ห้าม แต่ว่า พี่จะไม่ปล่อยน้องไอไปจากพี่แบบนี้เด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดยังไงพี่ก็ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยเด็ดขาด
ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไอ้ โอ้ เฮ้ย
โอ๊ยพี่ตั้น
น้องไอจะกระทืบพี่ให้ตายพี่ก็ไม่ปล่อย
พี่ตั้น นี่คนมองกันทั้งร้านแล้วค่ะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
พี่ไม่สนใจ พี่จะปล่อยก็ต่อเมื่อ น้องไอยอมแต่งงานกับพี่ แต่งงานกับพี่นะครับน้องไอที่รัก
พี่ตั้น
ที่รัก
ปล่อย
ยังไงพี่ก็ไม่ปล่อยหัวจะติดขาดยังไงพี่ก็ไม่ปล่อย พี่ไม่ปล่อย
เฮ้ย
ยังไงพี่ก็ไม่ปล่อย
ที่รักที่รัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่รัก
คุณครับ
ไอ้หมอนี่เป็นใครอะน้องไอ
นี่คือแฟนใหม่ไอค่ะ
แฟน
ใช่ค่ะและเราเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานกันด้วยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่นะครับ
เฮ้ย น้องไอ ไม่น้องไอต้องไปทำแบบนี้
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยคุณ
เพราะแก ถึงทำให้ไอบอกเลิกฉัน
เฮ้ยคุณระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย คุณ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ไอพี่ตั้นไอเร็วกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไหนคุณดูหน่อยสิ เฮ้ย เลือดออกอะดูหน่อย
เลือด
เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา กลัวเลือดซะงั้นเว้ย
BugabooInter